สวัสดีทุกคนด้วยครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับบทปูที่อาจารย์โนดะเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะว่าเนื้อหาในปีนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องราว Free for All Battle Royale เกิดขึ้น และแถมอาจารย์โนดะก็ยังบอกด้วยนะว่าหวังว่าการต่อสู้ในครั้งนี้จะไม่มีใครตาย และจากเนื้อหาตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน เราก็จะเริ่มมองเห็นเลยนะว่าเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีการต่อสู้เกิดขึ้นหลายที่ อย่างเช่นลอนั้นเจอกับหนวดดำคิดนั้นเจอกับแชงค์แล้วก็ลูฟี่ในตอนล่าสุด พวกเขานั้นเจอกับเซราฟิมแล้วก็ในตอนนี้แหละครับผู้เฒ่าเนี่ยก็กำลังมาที่วาโนะพร้อมกับพลเอกคิสรุและไหนจะยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับซาโบคณะปฏิวัติ และก็เรื่องราวของคอกิวที่ในตอนนี้บากี้มีฮอกและคอคอไดนั้นได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นจากที่เราเห็นในตอนนี้ก็หมายความว่าเนื้อหาในปัจจุบันเนี่ยการต่อสู้แบบ Free for All Battle Royale ที่อาจารย์โนดะได้มีการปูเรื่องราวไว้ในตอนนี้มันก็ได้เกิดขึ้นแล้ว และจากเนื้อหาการต่อสู้ในปัจจุบันหนึ่งในสิ่งสำคัญที่ได้มีการแย่งชิงกันในตอนนี้นะฮะนั่นก็คือโรพนิกีเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยการที่หนวดดำนั้นต่อสู้กับลอเขานั้นก็มาชิงโรพนิกีเหมือนกัน และก็ล่าสุดขนาดแชงที่ดูเหมือนเขานั้นไม่ค่อยสนใจแล้วก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับใครใช่ไหมฮะแต่ว่าในตอนล่าสุดฉันนั้นยังบอกเลยนะว่าให้ทางเลือกกัปตันคิดนั้นเลือก2ทางนั่นคือข้อแรกส่งโรพนิกีให้เขาแล้วจากไปและข้อที่2เนี่ยนั่นก็คือออกมาเผชิญหน้าและต่อสู้กับแชงซะ ซึ่งจากเรื่องราวในตอนล่าสุดเราก็จะเห็นได้ว่าขนาดแชงเนี่ยเขานั้นยังเข้าร่วมศึกในการชิงโรพนิกีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะพอเดาได้นะว่าศึกการต่อสู้ในปัจจุบันถึงแม้ว่าการต่อสู้นั้นจะเกิดการตัดสถานที่แต่ว่าดูเหมือนว่าจุดมุ่งหมายของพวกเขานั้นจะเหมือนกันนะฮะซึ่งนั่นก็คือศึกการแย่งชิงโรพนิกีฟเรื่องราวพวกนี้นี่ก็เลยทำให้เกิดประเด็นใหม่ที่ว่าศึกการต่อสู้ล่าสุดนั้นเป็นการชิงโรพนิกีฟเนี่ยใครการที่จะเหลือรอดและก็เป็นกลุ่มสุดท้ายที่จะได้เข้ามาท้าชิงแล้วก็ต่อสู้กันเพื่อเป็นราชาโจรสลัด โดยที่ในตอนนี้นี่ก็จะมี3กลุ่มที่เราจะเห็นได้ชัดนะว่า3กลุ่มนี้เนี่ยพวกเขานั้นน่าจะมีโอกาสสูงมากที่จะได้เป็นผู้อยู่รอดและชิงโรพนิกีฟนะฮะแล้วก็เข้าต่อสู้กันเป็นกลุ่มสุดท้ายไปแย่งชิงการเป็นราชาโจรสลัด และ3กลุ่มนั่นคือกลุ่มผมแดงกลุ่มหมวกฟางและกลุ่มหนวดดำนั่นเองนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าในตอนนี้โรพนิกีฟมันก็ได้มีการเปิดเผยมา3ก้อนนั่นคือที่เกาะโซที่เกาะโฮเค้กแล้วก็ทวาโนะ ส่วนโรพนิกีฟก็สุดท้ายก่อนหน้านี้ก็จะมีเบาะแสนะว่ามันอยู่ที่เกาะเงือกแต่ว่าในตอนนี้ก็ได้หายไปเพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็เลยทำให้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยกลายเป็นกลุ่มที่มีโรพนิกีฟมากที่สุดในเรื่องนั่นเองนะฮะ เพราะว่าในตอนนี้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็จะมีโรพนิกิฟ3ก้อนส่วนลอนเนี่ยมี2ก้อนนั่นคือซิโซแล้วก็วาโนะ ส่วนคิดในตอนนี้มีของวาโนะ และด้วยเรื่องราวก่อนหน้านี้ที่โฮเค้กน่าจะทำให้คิดเนี่ยมีโรพนิกิฟที่โฮเค้กเหมือนกันแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่กลุ่มหนวดดำนั้นไปชิงตัวพุดดิ้งเรื่องราวพวกนี้ก็จะมีโอกาสสูงมากที่ในตอนนั้นกลุ่มหนวดดำเนี่ยพวกเขาเนี่ยอาจจะคัดลอกโรพนิกิฟที่มันอยู่ที่โฮเค้กมาด้วยเหมือนกันก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในตอนนี้คนที่ครอบครองโรพนิกิฟได้เป็นประมาณนี้เนี่ยนั่นก็หมายความว่าการต่อสู้ในปัจจุบันถ้าเกิดว่าหนวดดำนั้นสามารถชนะลอแล้วก็แย่งชิงโรพนิกิฟไปได้เนี่ยนั่นก็จะหมายความว่าถ้าเกิดหนวดดำเขานั้นมีโรพนิกิฟที่โฮเค้กอยู่กับตัวเองอยู่แล้วนะฮะ บวกกับถ้าเกิดหนวดดำได้ชิงของรอมาได้เนี่ยนั่นก็จะหมายความว่าหลังจากนี้หนวดดำเขานั้นก็จะกลายเป็นคนที่มีโลโพนิกิฟถึง3ก้อนเหมือนกับกลุ่มหมวกฟางและถ้าเกิดว่าหลังจากนี้แชงเอาชนะกลุ่มคิดได้ขึ้นมานั่นก็หมายความว่าเขานั้นก็ต้องได้ครอบครองโลโพนิกิฟของกัปตันคิดซึ่งนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้แชงเนี่ยก็จะมีโลโพนิกิฟ2ก้อนนั่นคือที่โฮเค้กแล้วก็ที่วาโนะ ซึ่งมันดูเหมือนกับว่าในตอนนั้นแชงเนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่มีโลโพนิกิฟแล้วที่สุดในเรื่องใช่ไหมฮะแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องราวประเด็นข้อสงสัยอยู่นะว่าโลโพนิกิฟที่มันหายไปจากเกาะเงือกเนี่ยมันจะอยู่ที่กลุ่มผมแดงและแชงจะเป็นคนที่ย้ายมันไปเพื่อปกป้องมันหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นนั่นก็จะหมายความว่าแชงเนี่ยหลังจากนี้เขานั้นก็จะมีโลโพนิกิฟ3ก้อนแต่เพียงแค่ว่า3ก้อนของแชงเนี่ยมันได้มีก้อนสุดท้ายที่พวกลูฟี่และก็หนวดดำนั้นต้องตามหานะฮะเพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้ก็เลยดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลูฟี่หนวดดำแล้วก็แชงพวกเขาทั้ง3กลุ่มนั้นจะต้องต่อสู้กันในตอนสุดท้ายเพื่อที่จะได้ดูนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครกันที่จะได้กลายเป็นราชาโจรสลัด และถ้าเกิดว่าดูจากเนื้อหาในปัจจุบันการต่อสู้ในครั้งนั้นอาจจะเป็นเรื่องราวที่แชงกับลูฟี่นั้นร่วมมือกันจัดการหนวดดำและหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาทั้งสองกลุ่มนั้นเข้ามาต่อสู้กันเองเพื่อที่จะได้ดูนะว่าลูฟี่เนี่ยเขานั้นเหมาะสมที่จะไปราฟเทลแล้วก็กลายเป็นราชาโจรสลัดหรือไม่ เพราะว่ายังไงซะการที่แชงนั้นไม่เจอกับลูฟี่ที่วาโนะเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการชัดเจนนะว่าการเจอกันของพวกเขาในตอนนั้นมันคงจะเป็นการต่อสู้ที่พวกแชงเนี่ยต้องการวัดนะว่าลูฟี่ในตอนนั้นเขานั้นเหมาะสมที่จะได้กลายเป็นราชาโจรสลัดหรือไม่ โอเคเลยเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ